ครูเขาก็จะมีการ report ทุกวันแหละว่าวันนี้ทำกิจกรรมอะไรอาหารกินอะไรก็จะ
มีเรื่องกับใครอะไรเงี้ย
ใครแสบกว่ากันคะ
น้องพีก็จะ
ตาม character
ร่าเริงกว่าร่าเริงกว่า
เออ
คือเขาจะเป็นเด็กที่แบบว่า ใช้พลังงานเยอะอ่ะคือวิธีเขาใช้พลังงานไปทางสมองเขาเยอะแล้วเพราะเขาใช่ไหมแต่น้องพีเขาจะออกทางกายภาพ
อืม อ่า
เขายังแยกไม่ได้มั้งว่าผู้หญิงผู้ชายว่ามันต้องเล่นหนักเล่นเบาอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็เล่นเท่ากันหมดประชุมผู้ปกครองที่ผ่านมาก็มีเพื่อนผู้หญิงคนนึงเดินมาบอกว่าน้องพีเล่นหนูเจ็บอีกแล้วค่ะ
แล้วก็มีอีกคนนึงบอกว่าใช่ค่ะเพราะว่าเขาโดนเหมือน
เอ็นดู
โรงเรียนกันเมื่อเดือนที่แล้วใช่ไหมแม่
กัน
ใช่เปิดเทอมแบบเรียกว่าเป็นทางการเพราะก่อนหน้านี้เปิดเทอมเป็นเหมือนปรับพื้นฐาน
อืม
summer เฉยๆแล้วเขาก็ปิดเทอมเดือนหนึ่งแล้วก็เพิ่งมาเปิดเป็นทางการเมื่อต้นสิงหาที่ผ่านมาค่ะ
อ่า อืม อือหือเป็นไงคะ
ตอนแรกก็คิดว่า คือไอ้ตอนที่เราจะผ่านตอน summer มาได้อ่ะก็ระดับหนึ่งเพราะว่าเขายังไม่เคยห่างจากที่บ้านใช่ไหม่เขาก็จะมีร้องไห้
ใช ก็จะมี
อืม
บอกว่าร้องไห้ก็คือแบบก็ต้องแงะออกมาจากเตียงบ้างบางทีแล้วก็
ใช่
บางทีก็จะบอกว่า
ไม่อยากไปโรงเรียนพูดตลอด
ไม่อยากไปเรียน ไม่ชอบไปโรงเรียนอะไรเงี้ยใช่
พูดทุกวัน เราก็จะบอกว่ามันมีเข้าใจลูกมันมีเข้าใจมันมีเคยเป็นเด็กมาก่อนมันมีเข้าใจ
อืม
แต่ก็ยังลากเข้าไปเข้าประตูโรงเรียน
อย่างเงี้ย แต่ ก็พาไปแปรงฟันเขาไม่อยากไปโรงเรียนมาเข้าใจลูกแล้วก็อุ้มขึ้นรถอ๋อเข้าใจลูกจนถึงโรงเรียน
ใช่ <laughs> อ่
เออ
แล้วพอเข้าโรงเรียนก็ร้องไห้ครูก็ต้องมาอุ้มแล้วเขาก็เป็นเด็กที่แบบเป็นเด็ก3
า ใช่
ขวบกว่าที่เพิ่งเข้าอนุบาล1เขาก็ตัวใหญ่ไงครูอุ้มมาแล้วอุ้มไม่พอนางก็ดิ้
อ่า ใช่ดิ้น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 
นรนจะมาหาแม่อย่างเงี้ยครูก็เลยบอกว่าวันหลังช่วยมาส่งให้เร็วหน่อยเพื่อที่เด็กจะได้เข้าไปเล่นกับเพื่อนในห้องก่อนแล้วค่อยมาเข้าแถวเพราะว่าเรา
อ่า
อืม
จะไปแบบไปถึงปุ๊บแล้วก็จะนั่งคุยกับเขาก่อนเพราะเรารู้สึกว่าเด็กเขาอาจจะอยากใช้เวลากับเราเนาะ
ใช่ แล้วแม่ก็คือไม่ยอมกลับบ้านอ่ะจะไปยืนอยู่หน้าประตูอย่างนั้นอะให้เขาเด็กเห็น
ใช่แล้วพอ แล้วฉันก็ไปยืนส่งเขาก็เห็นเราก็คือเหมือนไม่จากลากันสักทีนึงมันก็ร้องไห้
เห็นแล้วอ่าใช่
อ่า
ไงครูก็บอกว่าส่งแล้วช่วยรีบกลับไปเลยจ้ะ
<laughs> วันแรกเป็นไงแม่น้ำตามาไหม
ครูเหนื่อย เราใช่ไหม เราก็อยากจะบิวตัวเองแต่ว่ามันไม่มา
นี่หรอ
อ่า
เพราะด้วยความที่แบบเราก็จะให้ลูกไปเรียนให้ทันลูกมันก็จะงองแงอะไรเงี้ยมันไม่มีเวลาให้แบบ
อืม
ให้ระลึกเศร้าอ่ะเราก็เลยแบบ
อ่า
อืม
เอาให้มันจบให้มันจบอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะยืนดูว่าเขาเข้าแถวร้องเพลงชาติเป็นยังไง
เออ อืม
โอเค
เพื่อนเต้นกันแล้วทำไมมันไม่เต้นอะไรเงี้ยส่วนบีมก็จะไปนั่งแบบเซ็งเมียอยู่ไกลๆว่าแบบทำไมไม่กลับบ้านสักทีหนึ่ง
อ่า เออเออ
แต่ว่านั่นมันคือเรื่องราวในแบบเมื่อตอนเรียนซัมเมอร์เพราะว่าเมื่อ
แต่ว่า
week ที่ผ่านมาเป็นอีกแบบแล้วนะ
เป็นอีกแบบนึงตอนนี้ก็คือวิ่งเข้าโรงเรียนไม่รอแม่เลย
ใช่ ใช่ วิ่งแบบไปแล้วนะอะไร
อ่า
ออยต้องแบบว่า
เงี้ย
เออ
ลามามีด้วยลูกเพราะว่าออยอยากที่จะแบบว่า
ส่งให้ถึงเอ
ล้ำลาแบบว่าหอมแก้มนิดนึงก่อนเข้าโรงเรียนอะไรอย่างงี้เป็นกิมมิค
อ อ่าอย่างนั้น
น้องพีนี่คือจะวิ่งเข้าไปเลยอ่ะทันทีแล้วก็แบบวิ่งไปถึงแบบประมาณแบบ คือจะเข้าห้องเรียนอยู่แล้วอ่ะถึงหันกลับมาแล้วก็ว่าอ้าว bye bye อ้าวมันยังอยู่เหรออะไรเงี้ยเออ
ใช่แล้วก็มีวันหนึ่งพี่ธีพูดว่ามันมีพี่ธีชอบไปโรงเรียนแล้วนะ
อ่า
อ้า ย
เออรู้สึกดี
เราได้ฟังอย่างนี้เป็นไงคุณแม่
เราก็รู้สึกว่าพัฒนาการเขาแบบมันเห็นพัฒนาการ
อ่า
อ่า
อย่างน้อยคือเขาก็โตขึ้น
อ่า
มีความมั่นใจมากขึ้นในการที่จะแบบว่าไปอยู่โดยที่ไม่มีเราแต่ว่าคุณครูเขาก็จะมีการ report ทุกวันแหละว่าวันนี้ทำกิจกรรมอะไร
อ่า
อาหารกินอะไรกินได้กินไม่ได้กินน้อยกินอะไรอย่างเงี้ย
น้อย
แล้วเราก็จะ
อืม
มีเรื่องกับใครอะไรเงี้ย เออ
<laughs> แสบใครแสบกว่ากันคะ
เออ
น้องพี
น้องพีก็จะ
ตาม
เออ
ร่าเริงกว่าร่าเริงกว่า
character
เออ
คือเขาจะเป็นเด็กที่แบบว่า ใช้พลังงานเยอะอ่ะคือวิธีเขาใช้พลังงานไปทางสมองเขาเยอะแล้วเพราะเขาจะแบบว่า
อืม
มีโฟกัส
นั่งต่อนู่นต่อนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่น้องพี่เขาจะออกทางกายภาพ
อืม
อ่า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 
เขาก็จะเล่นเพื่อนคือ เขายังแยกไม่ได้มั้งว่าผู้หญิงผู้ชายว่ามันต้องเล่นหนักเล่นเบาอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็เล่นเท่ากันหมด
เออ
ทั้งผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ยวันประชุมผู้ปกครองที่ผ่านมาก็มีเพื่อนผู้หญิงคนนึงเดินมาบอกว่าน้องพี่เล่นหนูเจ็บอีกแล้วค่ะ
มาบอกเราเลย
ใช่เดินมาบอกเดินมาบอก แล้วก็มีอีกคนนึงบอกว่าใช่ค่ะเพราะว่าเขาโดนเหมือนกันอะไรอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้
เอ็นดู เออ
เออเราก็
ยแต่เราก็บอกว่าอืม
พลังเขาเหลือล้นเนาะแม่เนาะ
ใช่
คือทางเราอ่ะเราก็พูดอย่างนี้แหละแต่คนที่เขาโดนอ่ะพ่อแม่เขาคงไม่พูดอย่างนี้ไงเราก็เกรงใจเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเข้าใจไหมว่าเออเด็ก
อืม ค่ะ
แต่เราพยายาม
พูดอย่างนี้มันก็ไม่ได้
เราพูดตลอดแหละครับ
เออ
เราสอนเขาตลอดว่าแบบเออเอาวิธีการเล่นที่ถูกต้องมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม อือหือ
ใช
แต่ก็
่
อืม
เขาต้องใช้เวลานิดหนึ่งปรับตัว
อืมอันนี้
อืม
แต่ว่า
ตอนนี้ยังห่วงอะไรไหมพ่อไปโรงเรียน
ถ้าเรื่องไปโรงเรียนเรื่องเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เป็นห่วงเพราะว่า
ไม่ห่วง
อืม
ตอนแรกก็จะคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะเขาจะคุยเขาจะพูดกับคุณครูเข้าใจไหมอะไรเงี้ยแต่นี่ก็กลับมาก็คือมาคุยภาษาอังกฤษกันแล้วจ้า
อืม อ่า speak
เออ
<laughs> เออ
อังกฤษละเออ
speak กันซึ่งบางทีเราก็แบบคุยแหละลุงผมพ่อไม่เข้าใจเลย
เขาคุยเล่นกันสอง
<laughs>
คุย
คน
ค่ะ
เล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาเข้าใจกันสองคน
เออ ใช่ใช่
แต่เขาพูดแบบเป็นคำรู้เรื่องนะไม่ได้พูดมั่วนะแต่
อ่า
ใช่
ถ้าเราตั้งใจฟังเราถึงจะรู้ว่าอ๋อเขากำลังคุยกันเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างนั้น
เรามี train อะไรยังไงต่อไหมคะ
train เหรอตอนนี้ต้อง
เออ
train เรื่องภาษาไทยแล้วแหละ อยากให้
<laughs> ผมไม่พูด
ไอ้คิดว่า
เขาแบบเอออ่านออกเขียนได้แบบถูกต้องอะไรอย่าง
ไทยละ เออ อ่
อ่า
เงี้ยเออแต่ก็อาจจะสักพักหนึ่งให้โตกว่านี้
า
ให้
ก่อน
อืมอือหือ
โตกว่านี้
อัปเดตสองสาวบ้างสองสาว
เออสองสาวด้วยแม่
สาวตอนนี้ก็คือ
เริ่มคลานไงอย่างที่บอกคลาน
เริ่ม ไม่นางจะเดินแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่เริ่มก้าวแล้วสองสองเก้าสามเก้าแล้ว
คือ เมื่อวานอัญญาก้าวได้2 ก้าวเออแล้วก็ไอวาก็จะยืนนานขึ้นแล้วก็ ยืนแล้วก็เต้นได้ด้วยนะคือเขาจะชอบเพลง
อืม
Call Me Daddy พ่อเขามาก
อ่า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 
อ่า
ถ้าเปิดนี่คือตาเป็นประกายขึ้นมาเลยเออแล้วก็แบบจะต้องเต้นอมยิ้มไปเต้นไปอะไร
เออ
ชูมืออะไรอย่าง
เงี้ย
เอ
เงี้ยไอวาก็จะชอบ
ใช่
อ
ชูมือเต้นอะไรอย่างเงี้ย
เออเห็นว่าแสบไม่แพ้พี่ๆเลย
อืม ก็ดูทรงว่าน่าจะได้อยู่แต่ออยก็จะพยายามบอกเขาเรื่อยๆว่าหนูเป็นมือขวามามีนะลูก
ใช่
เออ
ให้เขาเป็นแบบเป็นลูกสมุนแล้วก่อนเวลาพูด
เออเออ
เออ
อะไรจะได้เชื่อฟัง
เออเออเออสองคนนี้ห่วงอะไรยังไงเป็นพิเศษไหมแม่สอง
แต่
ลูกสาวเหรอ
สาวอืม
ก็เรื่องด้วยความที่พี่ชายเขาไปเรียนอยู่ก็จะกลัวเรื่องแบบเชื้อโรคอย่างเงี้ยแหละครับ
อ
ใช่ใช่
ที่จะเอากลับมาแล้วก็ทำให้เขาป่วยอะไรอย่างเงี้ย
่า อืม อือหือ
อืมเพราะว่าพี่เป็นปุ๊บน้องก็เป็นดูแม่
ก็จะเป็นห่วงเรื่องนี้ ใช
อ่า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 
ยังเสียงเป็นงี้เลย
่
อ่าอ่าอ่า
ลูกหายหมดแล้วแม่ยังไม่หาย
อ่
อืม
เออแล้วกว่าเราจะหายลูกก็จะเป็นอีกรอบหนึ่งแล้วอย่าง
า
อือหือ
เงี้ยมันก็จะวนอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
แต่เหมือนทางพี่บอกคือให้น้องนอนรวมกันใช่ไหมคะห้องเดียวกัน
ไม่ไม่ไม่นอนแยกครับเพราะว่าออยก็จะไป
ออยจะอยู่กับลูกสาว
อยู่กับลูกสาวผมก็อยู่กับลูกชาย
อืม
ใช
แต่แบ่บนี้เราต้องระวังมากขึ้นไหมคะพี่หมู เวลาน้องไปโรงเรียนด้วยแล้วก็เด็กๆ
เพราะแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเลี้ยงก็เลี้ยงอยู่ด้วยกันอยู่แล้วอะครับมันไม่ได้แบบว่าแยกไปเลยว่า
ใช่ มันไม่ได้มันแยกไม่ได้
ห้องนี้ลูกชายห้องนี้คือเวลาใช้ชีวิตตอนกลางวันก็คือยังอยู่ด้วยกันอยู่อะไรเงี้ย
ใช่เพียงแต่นอนแยกเพราะว่าลูกสาวเขายังตื่นมาทานตอนกลางคืนเพราะว่าอย่างคนโตเนี่ยถ้าตอนนี้10
อืม
เดือนเนี่ยออยให้เขาเลิกแล้ว
อืม
อืม
แต่ว่าพอลูกสาวอ่ะเราก็ชิลเนาะเราก็ไม่รีบรู้สึกว่าโอ๊ย ไม่เป็นไรหรอก
อยู่นานๆ
เออ
<laughs>
ก็แต่ว่าเขาก็ตื่นขึ้นมากินแค่มื้อเดียวแล้วก็เริ่มทิ้งช่วงห่างขึ้นจากตี
ค่ะ
2เป็นตี 5เป็นอะไรอย่างเงี้ยเออเอาคิดว่าเดี๋ยวพอใกล้ๆเนี่ยเพราะตอนนี้เขาทาน2
อ่า
มื้อแล้วไงคะเดี๋ยวก็จะหักดิบเลยเออก็น่าจะโอเค
อืม อืมค่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องมารวมห้องกัน
อืม อืมเห็นพี่สองหนุ่มก็ห่วงน้องอยู่นะแม่นะ
อืม
พี่เขาใช่ไหม
อืม
คือ
คือจะห่วงเมื่อเราไปทักมากกว่าว่าแบบเดี๋ยวจะน้องจะไปแล้วนะอะไรเงี้ย
ใช่
อ่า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 
ก็จะเริ่มห่วงเพราะปกติ
ใช่
อ่า
ก็ไม่เคยมาดูแลอะไรเงี้ย <laughs> ปกติเขาก็เล่นของเขาอะไรเงี้ยเล่นของ
แต่ถ้าเรียกให้ช่วยเขาก็ช่วย
ใช่ใช่ใช่
อ่าอ่า
แบบหยิบของให้
ใช่ครับเป็นอย่างนั้น
อ่าอ่า
หน่อยหรือว่า
อ่า
เออสมมติว่าเรากำลังเล่นกับตัวเล็กอยู่อย่างเงี้ยน้องพีเขาก็จะมาแล้วเขาก็อยากจะแบบว่า
อ่าอ่า
อาจจะอยากเป็นส่วนหนึ่งของ
อ่ะอยากเป็นส่วน
อ่า
การเล่นนั้นเขาก็จะมาอยู่ตรงกลางมาเล่นกับน้องแต่ว่า
หนึ่ง อยากมาเล่น อยากมาหอมน้องเอาหน้ามา
ค่ะ
ใช่
ถูไม่รู้เป็นไร
อ่า
แต่อย่างที่บอกแหละเขายังไม่รู้ว่า
อืม
อ่า
ผู้หญิงผู้ชายเด็กผู้ใหญ่เขาก็เล่นแรงเท่ากัน
อ่ายังไง อืม
ใช่อันนี้ก็อาจจะต้องเป็นห่วง
ก็จะคอยระวัง
อืมบ้านเรามีวิธีบอกแบบลูกชายยังไงบ้างด้วยความว่าอายุก็ห่างกันเยอะแบบบางทีเห็นเรา อยู่กับลูกสาวแบบอ่ะเขาเรียกอะไรเหมือนจะแบบให้ความรักมากกว่าใดๆอะแม่
อ๋อ
อืมแต่อย่างพิธีนี่ไม่เป็นห่วงเลยครับเพราะว่า
ไม่มีประเด็นเลย
อืม
เขาอยู่คนเดียว
เขาอยู่ <laughs> เขาชอบเราอะไรเงี้ยแต่ของน้องพีก็อ่ะก็ค่อนข้างจะคุยกันบ่อยเหมือน
ใช่แต่ว่า
อือหือ
กัน ว่าแบบ แต่ก่อนน้องพีก็เคยเป็นเด็กมาก่อนนะเป็นเบบีมาก่อนนะแล้วหมามีก็เคยทำอันนี้ให้ทำอันนู้นให้อะไรเงี้ย
อ่า
เปิดคลิปวิดีโอให้เขา
ใช
อ่า
ดู
่ว่าแบบว่าเราเคยทำแบบนี้ให้หนูมา
อ่าอ่า อ่า
ทำให้หนูเยอะด้วยเพราะว่าไม่มีใครมาแชร์เลยก็มีแค่พี่ทีนะแต่ว่าตอนนี้เบบีมีหนูด้วยมีพี่ทีด้วยนะ
ใหญ่ อืม
มีแชร์เยอะกว่าอีก
แล้วก็เคล็ดลับทางลัดก็คือบอกเขาว่า มัมมี่รักน้องพีมากที่สุดเลยลูก
ใช่
นี่คือทางลัด
ค่ะ
ติดสินบนก็คือ
มีผู้ใหญ่สอนมา
อ่า
บอกว่า <laughs> ให้รักมากที่สุด
บอก บอกการแสดงออกบางทีอ่ะกว่ามันจะซึมซับเนาะ
ค่ะ
มันไม่เท่าพูดมัน
อืม
อืม
ปังมันแบบว่าอิมแพกกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็กอดเขาแล้วก็พูดบ่อยๆ
อืม
เออ
ให้เขารู้สึกว่าเขาโดนรักมากที่สุดซึ่งจริงอ่ะ
อ่า
อืม
มันรักเหมือนกันแหละ
ค่ะ
อืม
แต่ว่า ใครต้องการไม่เท่ากันแต่ตอนนี้
อืม
อืม
รู้สึกว่าน้องพีเขาต้องการเยอะ
อือหือ
อืม
ก็เราจะพูด เออะไรก็จะแบบน้องพี่เนี่ยมาหามามีซีมากอดมา
ไม่บ่อย
อ่าอ่าอ่า
หอมแล้วอุ้ยมามีรักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะพูดบ่อยๆพูดให้เขา
อ่า
อืม
แบบให้เขาเชื่อเราจริงๆคืออันนี้คือความคิดของออยนะให้เขาเชื่อโดยที่ไม่มีข้อสงสัยแล้วว่าทำไมเล่นกับน้องไม่เล่นกับเขาหรืออะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้ววันหนึ่งออยคิดว่าความต้องการตรงนี้มันจะค่อยๆลดลงเอง
อืมแล้วโตขึ้นก็จะเข้าใจเนาะแม่เนาะ
โตขึ้นเขาก็ไม่เอาเราแล้วแหละถึงจะเข้าใจไม่เข้าใจเนาะเขาก็จะมีสิ่งอื่นสาวๆ
<laughs> เออ เออ มีระยะห่าง
ใช
เพื่อนๆอะไร
่ดูอย่างไป
เออ
อย่างเงี้ย
โรงเรียนดิก็แบบว่าไปเดี๋ยว
ติด
ตอนนี้
นี้ก็
เพื่อน
คือวิ่งหนีเข้าไปเลย
วิ่ง วิ่งเข้าไปเลย
ใช
เออ่
แป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียว
โอเค